สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับบ้านรีโนเวทอีกหลังหนึ่งในทำเลสำโรงใต้ปู่เจ้าสมิงพรายกันนะครับ โครงการนี้ชื่อหมู่บ้านสมชายในซอยวัดสวนส้มกันนะครับ ต้องบอกเลยว่าโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ดีมากๆ เพราะว่าอยู่ในทำเลทองของ ปู่เจ้าสมิงพรายเลยนะครับ โครงการนี้เราจะสามารถไปสะพานภูมิพล ซึ่ง จะข้ามไปฝั่งพระรามสามหรือฝั่งสุขสวัสดิ์ได้ใกล้เลยนะครับ แล้วก็ สามารถไปเส้น สุขุมวิทปู่เจ้าสมิงพรายได้นะครับ แล้วก็จะใกล้กับรถไฟฟ้า จุดเชื่อมระหว่างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกับสายสีเขียวเลยนะครับ ก็สะดวกมากๆเลยนะครับ ตัวโครงการนี้นะครับมีพื้นที่ขนาด สิบเจ็ด ตารางวา แบ่งเป็น สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และ สอง ที่จอดรถนะครับ ซึ่งสามารถจอดในบ้านได้ หนึ่ง คัน และหน้าบ้านได้ หนึ่ง คันนะครับ ตัวบ้านเนี่ยมีถนนหน้าบ้านเนี่ยที่กว้างนะครับ สามารถจอดหน้าบ้านได้สบายๆเลยนะครับ ไม่มีปัญหากับเพื่อนบ้านแน่นอนนะครับ ส่วนภายในบ้านเนี่ยเราก็ตกแต่งต่อเติมเนี่ยให้เป็นสไตล์มินิมอล นะครับ แล้วก็พร้อมเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเลยเนี่ยต้องบอกเลยว่า เป็นบ้านที่พร้อมอยู่มากๆนะครับ ในราคาเพียง สอง ล้านนิดๆเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังมองหาบ้านทำเลนี้อยู่โซนนี้อยู่นะครับ ต้องบอกเลยว่า ไม่ควรพลาดหลังนี้จริงๆนะครับ เพราะด้วยทำเลที่เป็นศักยภาพของในโซนนี้เลยนะครับ ใกล้ อีซูซุ โตโยต้า นะครับ แล้วก็เดินทางสะดวกทุกเส้นทางเลยเนี่ยต้องบอกเลยว่าหาไม่ได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ด้วยสภาพบ้านที่ดีเยี่ยมขนาดนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า แทบจะมีแค่หลังนี้หลังเดียวจริงๆนะครับ ข้างบนเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยอีกสองห้องอีกสองห้องนอนกับอีกหนึ่งห้องน้ำนะครับ เราก็จะมีในส่วนของเราสามารถตรงส่วนตรงกลางของข้างบนเนี่ยเราสามารถทำเป็นโซนรับแขกของเราก็ได้นะครับ หรือว่าพักผ่อนของเราได้นะครับ ข้างหน้าเนี่ยก็ จะมีระเบียงให้เราด้วยนะครับ ซึ่งสามารถมองเห็นถนนข้างนอกได้เลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นว่าถนน หน้าบ้านเราเนี่ยจะเป็นถนนที่กว้างนะครับ ซึ่งไม่มีปัญหาเรื่องจอดรถหน้าบ้านแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อว่าใครสนใจนะครับ หรือจะขอนัดชมบ้านเนี่ยสามารถติดต่อแจ้งได้เลยนะครับ เรายินดีบริการนะครับ หรือว่า สงสัยว่าเอ๊ะเราจะกู้ได้ไหม พีวงเงินก่อนได้ไหม ยินดีเลยนะครับ เพียงติดต่อเราส่งเอกสารให้เราพีวงเงินในเบื้องต้นให้ก่อนได้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะว่าหลังนี้ต้องบอกเลยว่าคนสนใจเยอะจริงๆนะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ผมจะทิ้ง คิว อาร์ Code เบอร์โทรติดต่อเอาไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ว่ารายละเอียดของตัวบ้านเป็นแบบไหน หรือว่าจะขอนัดเข้าชมบ้านได้เลยนะครับ แอดไลน์หรือโทรเบอร์ติดต่อได้เลยนะครับ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ